เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 2 กันยายน 2563 โดยเฉพาะว่าครั่งบอลไทยครับเราดูข่าวบอลไทยเช้านี้กันดีกว่านะครับผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับฟุตบอลไทยเช้านี้ เมื่อนักฟุตบอลซูเปอร์สตาร์มาเลทำตัวเป็นมนุษย์ล่องหน โดยงานนี้แอสโตเซเดียมสื่อกีฬามาเลเซียนะผมออกมารายงานความเคลื่อนไหวของทีมสโมสรฟุตบอลปาหังถึงกรณีนักเตะกองหน้าตัวเก่งโอนสัญชาติคนแรกของทีมชาติมาเลเซียอย่างโมฮัมหมัดูซูมาเร่แข้งวัย 25 ปีชาวแกมเบียที่ถูกจับโอนสัญชาติเพื่อภารกิจความสำเร็จของทีมชาตินะฮะโดยก่อนหน้านี้ลีกฟุตบอลของมาเลเซียได้ประกาศพักลีกไปชั่วคราวหลังจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ทำให้ทีมต่างๆเน้นให้นักเตะฝึกซ้อมตามคอร์สอบรมนะฮะของทางสโมสรที่ส่งผ่านระบบออนไลน์แต่ล่าสุดลีกมาเลเซียกลับมาทำการแข่งขันกันอีกครั้งเมื่อวันที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมาหลังประเมินสถานการณ์การแพร่ระบาดแล้วว่าอยู่ที่ทางที่ควบคุมได้ โดยก่อนการแข่งขันฟุตบอลลีกจะกลับมาต่อสู้กันอีกครั้งของสโมสรต่างๆในมาเลเซียนะฮะได้เรียกนักเตะกลับมาฝึกซ้อมหลังลีกหยุดไปถึง 5 เดือนแต่ในรายของโมฮัมหมัดูซูมาเร่นั้นไม่ได้มาเข้าร่วมการฝึกซ้อมกับทีมนะฮะในเดือนที่ผ่านมาทำให้สโมสรปาหังผิดหวังกับการกระทำของแข้งดังกล่าวที่สำคัญดาวเตะรายนี้กำลังตกเป็นข่าวว่าจะย้ายไปเล่นให้กับยะโฮดารุนทัสซิมยอดทีมในลีกเดียวกันอีกด้วย โดยเรื่องนี้ทางด้านของดาโตโมฮัมเหม็ดซาฟันอาวังผู้จัดการทีมปาหังได้เผยมาว่าในทางเทคนิคแล้วเขายังเป็นผู้เล่นของปาหังอยู่นะสำหรับตอนนี้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับนักเตะที่จะดำเนินการต่อว่าจะทำอะไรแต่สโมสรจะดำเนินการในกรณีที่ไม่เข้าร่วมการฝึกซ้อมกับทีมอย่างเต็มที่สำหรับโมฮัมหมัดูซูมาเร่แข้งวัย 25 ปีรายนี้โอนสัญชาติมาเล่นทีมชาติมาเลเซียเดิมทีมีสัญชาติแกมเบียลงรับใช้ทีมชาติมาเลเซียตั้งแต่ปี 2018 ลงเล่นแมตช์แรกอย่างเป็นทางการนะครับผมไปแล้วทั้งหมด 19 นัดยิงไป 6 ประตูซึ่งเกมล่าสุดที่ทำประตูได้ในนามทีมชาติลงเล่นในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม G ในวันที่ 14 พฤศจิกายนที่สนามบูกิตจาริลลงสนามพบกับทีมชาติไทยช่วยยิงประตูให้ทีมเอาชนะไปได้ 2-1 พาทีมชาติมาเลเซียกลับมาอยู่บนเส้นทางความหวังในการลุ้นเข้ารอบต่อไปนั่นเองนี่ก็เป็นการพูดถึงนะครับผมนักบอลซูเปอร์สตาร์ของมาเลเซียนะฮะทำตัวเป็นมนุษย์ล่องหนที่บอกไว้ว่ามนุษย์ล่องหนก็เพราะว่าเขานะครับผมถึงเวลาเปิดลีกแล้วเขาไม่กลับมานะฮะเหมือนกับหายไปเลยและยังมีข่าวแว่วมาว่าเขาจะย้ายทีมอีกต่างหากแบบนี้ก็ทำให้ผู้จัดการทีมและก็เพื่อนๆในร่วมทีมของเขารู้สึกผิดหวังตามๆกันเลยครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าฮะ สื่อยุ่นใส่ชื่อเพื่อนร่วมทีมธีราทรติดทีมยอดเยี่ยมเจลีกวีคที่ 13 โดยการที่ทวิตเตอร์ดันเซนเจ้าของลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดศึกเจลีกหรือเมจิยาสุดะเจลีกวันนะฮะฤดูกาล 2020 ได้ประกาศทีมยอดเยี่ยมประจำเกมแมตช์วีค 13 ในเกมสุดสัปดาห์วันเสาร์ที่ 29 สิงหาคมนี้ และก็วันอาทิตย์ที่ 30 สิงหาคมนี้ที่ผ่านมาออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยปรากฏว่าเทรุฮิโตะ นากากาวะนะครับผมปีกตัวเก่งวัย 28 ปีของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเพื่อนร่วมทีมของเจ้าอุ้มธีราทรมาทันไม่ชื่อติดทีมยอดเยี่ยมในแมตช์วีค 13 โดยเจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมซัดไป 1 ประตูและก็ทำไปอีก 1 แอสซิสต์ในเกมบุกไปเสมอกับวิสเซลโกเบ 3-3 นั่นเอง นอกจากนี้มิเชล แลนเกอร์ลัชนายด่านของนาโกย่าแกมปัสที่ช่วยเซฟจุดโทษในช่วงท้ายเกมป้องกันลูกยิงของลูคัส เฟอร์นันเดสแนวรุกของคอนซาเลซัปโปโรไว้ได้นะฮะทำให้ทีมบุกไปเก็บ1คะแนนออกจากรังซัปโปโรโดมมาได้สำเร็จแถมมือกาวชาวออสเตรเลียวัย 12 ปีรายนี้รักษาคลีนชีตมาแล้ว 3 เกมติดต่อกันอีกต่างหาก โดยสำหรับ 11 นักเตะยอดเยี่ยมในศึกเจลีกแมตช์วีคที่ 13 มาในระบบ 3-4-3 นะฮะก็มีดังต่อไปนี้ เริ่มจากผู้รักษาประตูเป็นมิเชล แลนเกรัตของนาโกย่าแกมปัส กองหลังก็จะเป็นโคจิ ฮาชิสุกะของเวกันตะเซนได ไดอิกิ ฮาชิโอกะของอุรุวะเรดไดมอล อิชิอิ ทาคายามะของเซเลโซซากาส่วนกองกลางก็ได้เป็นเคนโตะ เมซาโอะของคาชิมะแอนเลอร์ เฮโรฮิโตะ นากากาวะของโยโกฮาม่าเอฟมารินอส โชมะโดอิของคาชิมะแอตเลอร์ เรโอ ฮาราตากะของคาวาซากิฟอนโตเร่ ส่วนกองหน้านะผมก็ได้แก่โดริอากิ ฟูจิโมโตะของวิสเซลโกเบ ดิโก้ โอริเวล่าของ FC โตเกียว เรนโด เปเรล่าของซานเวเช่ฮิโรชิมาซึ่งทางนี้โปรแกรมในเกมวันพุธที่ 2 กันยายนที่ถึงนี้จะเป็นศึกฟุตบอลถ้วยลูวานคัพ 2020 รอบ 8 ทีมสุดท้ายนะฮะก็คือวันนี้โดยช่องทางสยามสปอร์ตนะผมถ่ายทอดสดเตรียมถ่ายทอดสดครบทั้ง 4 คู่เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไปประกอบด้วยศึกไทยดาร์บี้คอนซาเลซัปโปโรพบกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเซเรโซโอซาก้าพบกับคาชิวะเรโซวิเซลโกเบพบกับคาวาซากิฟอนโตเร่และก็ FC โตเกียวพบกับนาโกย่าแกมปัสนะครับโอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะก็สื่อยุ่นก็ใส่ชื่อเพื่อนร่วมทีมนะผมธีราทรติดทีมยอดเยี่ยมนะฮะงานนี้สนุกอย่างแน่นอนครับ เราข่าวต่อมากันดีก่อนครับ หนองบัวเปิดตัวสุพจน์จดจำล่าตาข่ายลุ้นตั๋วไทยลีก โดยการนี้หนองบัวพิช FC ทีมชื่อดังในศึกไทยลีก 2 ล่าสุดได้ทำการเปิดตัวสุพจน์จดจำนะฮะกองหน้าชื่อดังดีกรีทีมชาติไทยจากพีทีประจวบมาร่วมทัพอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับสุพจน์จดจำมีประสบการณ์การค้าแข้งฟุตบอลมาอย่างโชคโชนไม่ว่าจะเป็นกระบี่ FC สุราษฎร์ธานี FC พีทีประจวบ FC ก่อนจะมาอยู่กับทางหนองบัวพิช FC นะฮะอีกทั้งสุพจน์จดจำคนนี้ยังเคยติดทีมชาติชุดใหญ่ในการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 46 อีกต่างหากถือว่าเป็นการเสริมทัพเพิ่มเติมเข้ามานั่นเองครับโอ้โหเปิดตัวนะฮะสุพจน์จดจำคนนี้ล่าตะข่ายลุ้นตั๋วไทยลีก เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ บ้านค่ายชี้กู้เงินทางสมาคมฟุตบอลเหมือนใช้เงินอนาคตอาจส่งผลเสียต่อทีมไทยลีก3ก็เป็นได้ โดยกันนี้วุฒิเอี่ยมแสงผู้จัดการทีมบ้านค่ายนะผมยูไนเต็ดในศึกไทยลีก3พูดตรงๆเลยว่าหน้าที่ของสมาคมฟุตบอลนั้นคือต้องรับผิดชอบปัญหาของสโมสรสมาชิกอยู่แล้วอยู่ที่ว่าจะหาวิธีไหนส่วนตัวยืนยันไม่เห็นด้วยกับรูปแบบที่จะเปิดให้สโมสรกู้เงินสู้วิกฤตโควิด -19 โดยเฉพาะไทยลีก3ที่มองว่ายังไงยังไงก็ไม่ใช่อาชีพที่จะหาเงินได้ 100% เอาเงินอนาคตมาใช้แล้วปีหน้าเกิดปัญหาอีกเนี่ยจะทำเช่นไรถามสมาคมฟุตบอลนะฮะมีแผนล่วงหน้าไหมหรือมีแค่แผนแบบปีต่อปีเผยชัดแนวคิดของมาดามแป้งที่อยากให้ทางสมาคมนั้นนำเงินของบริษัทเมืองไทยมาช่วยเหลือไทยลีกทั้ง3ทั้งระบบถือเป็นเรื่องที่ดีเป็นอย่างมากเลยนะแต่ไม่รู้ว่าจะติดเงื่อนไขของสมาคมฟุตบอลหรือเปล่า โดยจากประเด็นที่ทางพลตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะฮะเปิดโครงการกองทุน President Fund 2 โดยใช้เงินครอบครัวร่วมกว่า 13 ล้านบาทเพื่อช่วยเหลือสภาพคล่องของสโมสรสมาชิกหากต้องการจะกู้เงินใช้ทำทีมโดยจะเป็นการกู้เงินแบบไม่มีดอกเบี้ยนะฮะซึ่งบิ๊กต้นวุฒิเอี่ยมแสงผู้จัดการทีมบ้านค่ายยูไนเต็ดแห่งศึกไทยลีก3ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในมุมมองส่วนตัวเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวแล้วว่าผมในนามทีมไทยลีก3มีความเห็นเรื่องนี้ซึ่งผมเองก็มองว่าเรื่องปัญหาของสโมสรสมาชิกที่เกิดขึ้นจากวิกฤตการณ์โควิด -19 ก็ต้องเป็นหน้าที่ขององค์กรแม่นะฮะที่ต้องดูแลอย่างทางสมาคมฟุตบอลส่วนสมาคมจะไปขอความช่วยเหลืออย่างไรกันต่อไปนั้นจะไปขอให้รัฐบาลช่วยอะไรอย่างไรก็เป็นหน้าที่ของทางสมาคมฟุตบอลอยู่แล้ว ปัญหาที่เกิดขึ้นส่งผลต่อรายได้ของคนในวงการฟุตบอลที่อยู่ทั่วประเทศนะฮะคนฟุตบอลมีมากมายหลายภาคส่วนไม่ใช่แค่นักฟุตบอลรวมไปถึงคนขายของหน้าสนามนักกายภาพก็โดนผลกระทบเหมือนกันหมด ถามว่าถ้าเขาให้กู้เงินถือก็เป็นการเอาเงินอนาคตมาใช้เงื่อนไขคืออะไรถามว่าฟุตบอลไทยลีก3มันมั่นคงแล้วหรือเปล่ามันเป็นอาชีพที่จะมองเห็นถึงอนาคตขนาดนั้นเลยหรือไม่อย่างไรถามผมในมุมมองของผมนะไทยลีก3มันจะยังไม่ใช่อาชีพแบบที่จะหารายได้เข้าสโมสรแบบ 100% เรายังไม่มีความสามารถอะไรมากมายขนาดนั้นทุกอย่างมันก็ไม่แน่นอนนะฮะศักยภาพมันยังไม่ถึงขั้นจะทำเรื่องตรงนี้ได้เงื่อนไขที่ว่าจะไปหักจากเงินสนับสนุนฤดูกาลหน้าและถ้าฤดูกาลหน้าเกิดปัญหาจะทำอย่างไรกันต่อไปคำถามก็ถือว่าแล้วถ้าปีนี้จะยังไงต่อไปทางสมาคมไม่มีแผนล่วงหน้าเลยหรือว่าจะเป็นการวางแผนปีต่อปีไปก่อนโดยการนี้ผู้สื่อข่าวถามต่อไปว่ากรณีที่มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำในฐานะ CEO บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดที่อยากจะให้ทางสมาคมฟุตบอลนั้นนำเงินของบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดที่สนับสนุนทางฟุตบอลจำนวนกว่า 16 ล้านบาทเนี่ยไปแจกจ่ายให้กับทีมในศึกไทยลีก 3 ทุกทีมที่กำลังเผชิญปัญหากับการทำทีมโดยหากเป็นเช่นนั้นแต่ละทีมจะได้เงินสนับสนุนทีมละประมาณ 222,000 กว่าบาทนะฮะ โดยผู้สื่อข่าวถามว่าผู้จัดการทีมบ้านค่ายยูไนเต็ดนั้นเห็นด้วยกับเรื่องนี้หรือไม่ ซึ่งทางบิ๊กต้นวุฒิเอี่ยมแสงได้เผยมาว่า ผมทราบนะว่าข่าวของมาดามแป้ง ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าติดขัดเงื่อนไขอะไรไหม แต่ถามว่าดีไหม ผมว่าดีอย่างแน่นอนครับนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะ ก็บ้านค่ายชี้เลยว่าเงินกู้ทางสมาคมฟุตบอลเหมือนใช้เงินอนาคตอาจจะส่งผลเสียต่อทีมไทยลีก3ก็เป็นได้นะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปในอนาคตก็แล้วกันนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไรครับ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 2 กันยายน 2563 โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทยครับ